สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลินมาแล้วนะครับพบกับผมแอดดิวนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของพี่น้องชาวค้อวังจังหวัดยโสธร กับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับที่ว่าการอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร ใครรักเสียงวิหค ยกมือขึ้นนะยกมือขึ้นได้เลยนะครับ รักน้อยๆแต่รักนานๆก็พอนะ เสียงวิหคนกพงศกรเนี่ยเป็นวงที่มีคุณภาพนะครับในเรื่องของแสงสีเสียงแล้วก็ศิลปินนะครับศิลปิน เขาได้ฝึกซ้อมร้องกันมาอย่างดีนะครับแล้วก็มาสร้างความสุขให้กับมิตรแฟนเพลงนะสำหรับ งานในค่ำคืนที่ผ่านมาใน จังหวัดยโสธรนะครับ พี่น้องชาวค้อวังเนี่ยก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากๆเลย โดยมี เหล่าศิลปินนะครับมามอบความสุขให้แล้วก็มามอบความบันเทิงให้ในครั้งนี้คนเนี่ยเต็มไปหมดเลยสังเกตง่ายๆ คนที่เข้ามาดูเนี่ยก็คือเหล่าพ่อยกแม่ยกมีวัยรุ่นนะครับแล้วก็มีพ่อแม่มีลูกหลานมาเต็มไปหมดปูเสื่อปูสาดรอกันเป็นแถวเลยเพื่อจะเจอศิลปินในดวงใจ นะครับ การโปรโมทเนี่ยแอดดิวบอกเลยนะว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะถ้าเรารู้จักบอกล่วงหน้านะครับบอกกล่าวว่าจะไปที่ไหนจะไปเจอกันตรงไหน จังหวัดไหนนะครับคนที่รักเสียงวิหคพร้อมที่จะ ไปเจอกันอยู่แล้วแล้วก็ไปรับชมแน่นอนเพราะว่านี่คือศิลปินในดวงใจของพวกเขานะครับการที่มีศิลปินที่ดีแล้วก็น้ำดีแบบนี้บอกได้เลยบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่า ทุกคนนะครับเขาต่างพากันชื่นชอบแน่นอนในผลงานของ การผลิตที่ดีออกมาสู่สาธารณชนนะครับ เสียงวิหคเนี่ย ไปเจอพี่น้องก็หลายจังหวัดหลายที่นะครับ ก็อยากให้ทุกทุกท่านที่เป็นศิลปินเนี่ยพักผ่อนบ้างนะก็ดีเหมือนกันแล้วก็เหล่าบรรดา เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเนี่ยเขาก็ นะไม่ได้มากันบ่อยนะบางท่านก็ประปรายนะอย่างว่าก็คือสลับกันมาสลับปรับเปลี่ยนกันมา แม่ยกบางคนก็ตามไปทุกพื้นที่เลยนะครับก็คือเอาง่ายๆพูดตรงๆเลยก็คือแม่ยกมีตังค์นะพอมีตังค์เขาก็ไปดูนะพอเขาไม่มีตังค์เขาก็ อยู่บ้านอ่าดูไลฟ์สดอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นธรรมดาสำหรับศิลปินขวัญใจนะที่จะไปเจอตัวจริงๆแล้วก็เข้าไปขอถ่ายรูปบางท่านถึงกับเปย์มาลัยน้ำใจให้แล้วก็ ให้ความรู้สึกที่ดีต่อศิลปินนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเก็บเกี่ยวความรู้สึกที่ดีๆไว้ นะถ้าเราไม่ได้พยกไม่ยกเนี่ย เราก็จะ ไม่มี เสียงวิหกนกพงศกรจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็นกพงศกร นะครับกับองค์กรทีมงานเสียงวิหคทุกๆท่านผลิตผลงานที่ดีออกมาสู่สาธารณชนแบบนี้ทุกคนเขาก็ต้องติดตามก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเราเป็นทีมงานคุณภาพคนก็ย่อมติดตามแล้วก็ย่อมสนใจเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับในจังหวัดยโสธรเนี่ยทุกคนเขาจะรัก หมอลำวงนี้มากๆเขาจะค่อนข้างที่จะเอ็นดูแล้วก็ support ทีมงานเสียงวิหคนะครับนะอย่างที่บอกนะครับจังหวัดยโสธรเนี่ยก็คือจังหวัดที่เป็นทางภาคอีสานแล้วก็เป็นภาคที่จริงใจนะครับ เราไม่ได้หมายความว่าภาคอื่นไม่จริงใจเนาะแต่ว่าที่เราเห็นจากภาพนะครับ โอ้โห คนนี่แบบ เยอะมากๆเลย เยอะจริงๆเยอะจนบอกไม่ถูก แสงเน้นสีชมพูสีแดงสีเขียวสีฟ้าม่วง ตระการตาสุดๆโดยมีชื่อหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเป็นป้ายใหญ่นะครับเป็นป้ายไฟขนาดใหญ่แล้วก็เป็นเวทีที่วิจิตรตระการตาลวดลายไทยสวยงามบวกกับเสียงนักร้องที่มีคุณภาพแล้วก็การแสดงที่ทรงพลังของนักร้องที่ถูกถ่ายทอดออกมาสู่คนฟังทำให้คนฟังเนี่ยหลงรัก แล้วก็ด้วยมนต์สะกดของ เสียงเพลงนะครับหมอลำอีสานเนี่ยทำให้คนชอบ แล้วก็อยากจะดูต่อในเรื่องของความม่วนความมันนะครับแล้วก็การ ไปแล้วทำให้เกิดความสุขเกิด มีความ energy หลั่งออกมาในเรื่องของอาร่างกายนะครับการขยับเขยื้อนการเคลื่อนไหวทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะผ่อนคลายจากการที่ทำงานเหนื่อยๆเหนื่อยล้าจากความเครียดนะครับเราไปดูหมอลำเสียงวิหคเราก็จะได้รับความ entertain จากเหล่าศิลปินแล้วก็ความสุขแบบเต็มๆเลยนะก็ยังไงฝากตรงนี้ด้วยละกันนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เปิดใจไปรับชมหมอลำเสียงวิหคหมอลำคุณภาพทีมนี้นะแล้วก็ เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ฟังกันอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะไปพบกันที่ไหนอีกนะสำหรับเสียงวิหคนกพงศกรนะครับแต่ว่าเมื่อคืนจังหวัดยโสธรบอกเลยว่าคนแน่นมากๆเลยแล้วก็เยอะมากๆสุดๆเลยนะครับยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ